เราก็จะมองว่าตรงเนี้ยบางทีมันอาจจะเป็นจุดพีค ที่ ตอนแรกมันเป็นขาขึ้นแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับ เวลาที่มันเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วมันจะเอาลงเลยบางทีมันต้องเป็น ราคามันต้องกลับมายืนต่ำกว่าเส้น EMA หรือว่าหลุด เส้น200แบบนี้ไปใช่ไหมครับก็ตรงนี้เราอาจจะเป็นการเฝ้าระวังว่าแบบมันอาจจะกลับเทรนด์ก็ได้นะแต่ว่า อยู่เนี่ยราคามันเริ่ม reject ขึ้นมาปุ๊บแล้วตัว MACD มันพีคพอดี รวมถึงตัว above ma เนี่ยมันก็ เขาเรียกว่าอะไรมันก็พีคเหมือนกันตรงที่ว่าไม่มีหุ้นที่ยืนเหนือตัว MA เนาะ
อืม
ซึ่ง
มันคือ MA 20ใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับตัวนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมของ
อ๋อโอเค
MA 20 EMA 20อะ
อืมอืม
<coughs>
โอเค
พอเสร็จแล้วอันเนี้ยเวลาราคามัน reject กลับมา พอ reject กลับมาแล้วตัวที่เป็น bearish เริ่มน้อยลงตรงนี้เราอาจจะเริ่มเขาเรียกว่าอะไร expect ว่าถ้าราคามันไม่หลุด low ตรงนี้ หรือว่าเริ่มยืนตัว EMA เลี้ยงได้แล้วปุ๊บตรงนี้อาจจะเป็นจุดเข้า long ได้อีกอันเนี้ยเพราะว่าหุ้นเริ่มจะกลับมาโมเมนตัมเขาเรียกว่าอะไรโมเมนตัมที่ดีเริ่มกลับมาแล้วก็หุ้นที่โมเมนตัมที่ไม่ค่อยดีก็เริ่มลดลง อะไรประมาณแบบนี้
อืม
ครับ ใช่